สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แก้วอยู่ที่สาขาราชบุรีค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารถที่สาขาราชบุรีเนี่ยมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ วันนี้แก้วก็เลยหยิบมาหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ พี พี วี รถครอบครัวแบรนด์ฮอตฮิตติดตลาด นั่นก็คือคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner สองจุดแปด V นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง TRD Sportivo เลข สำหรับคันนี้นะคะก็บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะมีรูปลักษณ์นะคะ สวยหล่ออย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สีรมดำสวยงามแล้วก็ดูดุดันไปในตัวด้วยเนาะด้านข้างนะคะ ไฟของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เลยนะคะ รูปทรงค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วก็แอบแฝงความเป็นสปอร์ตมากๆ สำหรับด้านหน้านะคะ เขาก็ให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย การตกแต่งนะคะกรอบไฟตัดหมอกก็จะมีคิ้วโครเมียมเล็กๆนะคะ เสริมความหล่อนั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้าง คันนี้นะคะมาในล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งล้อของเขานะคะ เนื่องจากว่าคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง TRD ล้อของเขาก็ค่อนข้างที่จะหล่อมากเช่นเดียวกันค่ะ มีตัวอักษรนะคะ สัญลักษณ์ TRD อยู่ตรงกลางแม็กเลย ยางคันนี้นะคะเป็นยางดันลอปด้วยค่ะ ขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะคะ กระจกของเขาเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยครึ่งล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ กุญแจของเขาก็เป็นกุญแจแบบ smart key อีกด้วยค่ะ และด้านล่างของเขาค่ะ มีราวบันไดมาให้ เนื่องจากว่ารถค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะคะ ด้านบนก็มีราวหลังคามาให้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังของเขาไฟของเขาเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Light Guiding ค่ะ และแน่นอนค่ะมาพร้อมกับชุดแต่ง TRD นะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ อยู่ที่แก้มรถนั่นเองนะคะ ฝั่งนู้นค่ะเป็นสัญลักษณ์ สองจุดแปด ก็คือคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านในห้องเก็บสัมภาระกันนะคะอ๋อดูด้านบนกันนิดนึงก่อนละกัน ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์และไฟเบรกดวงที่สามค่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านในของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ เบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อย่างดีมากๆนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถพับลงมา สามารถนั่งได้จนถึงเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ คันนี้ถือว่าสวยงามมากๆค่ะ สำหรับฝากระโปรงท้ายของเขานะคะ สามารถกดปิดได้ที่ปุ่มตรงนี้ หรือว่าจะปิดที่กุญแจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในการเปิดนะคะ ก็สามารถเปิดที่กุญแจได้เช่นเดียวกัน โดยการกดค้างเหมือนกันนั่นเองค่ะ เพราะว่ากุญแจของเขาเป็นแบบ smart key นะคะ ก็คือกุญแจอัจฉริยะนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รอบคันของ Fortuner คันนี้สวยงามไหมคะ เดี๋ยวแก้วนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูฟังก์ชันด้านในว่าคันนี้นะคะมีความสปอร์ตและหรูหรา luxury ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ มาดูภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลย แผงประตูนะคะเขาก็จะตกแต่งมาด้วยหนังสีดำตัดกับสีแดง แล้วก็มีสีเงินแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราเห็นได้ชัดจากแผงประตูก็คือลำโพงค่ะ ทั้งคันของเขานะคะ คันนี้เป็นลำโพงของ เจ บี แอล บอกเลยว่าคุณภาพเสียงเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าของแก้วนิดนึงนะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่า กระโปรงท้ายนะคะ สามารถเปิดได้ที่รีโมทนะคะ หรือว่าจะเปิดที่ปุ่มที่ของเขามีให้ก็ได้นะคะ และยังมีปุ่มตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านขวานะคะของผู้ขับขี่นะคะ สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันเพียงเรากดค้างค่ะ ก็สามารถเปิดและถ้าเราจะปิดก็กดค้างเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะยังเป็นระบบพุชสตาร์ทอีกด้วย เดี๋ยวแก้วขออนุญาตสตาร์ทรถเลยนะคะ มาดูที่เลขไมล์ตรงนี้นิดนึงนะคะ มาตรวัดของเขานะคะ เป็นมาตรวัด เอ็ม ไอ ดี นะคะ Multi Information Display นั่นเองนะคะ ซึ่งแสดงผลเลยค่ะว่าคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้น บอกเลยว่าใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ รถ สอง ปีนะคะ กับการใช้งาน หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโล ถือว่าใช้งานประมาณปีละ แปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเนี่ย บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ มาดูกันที่พวงมาลัยคันนี้กันบ้างนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มาพร้อมกับ cruise control และ Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยเลย บอกเลยว่าเป็นรถที่รถครอบครัวแต่ว่ามีความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คันนี้ กลับมาดูที่เบาะของเขากันนิดนึงนะคะ เตะตาเตะใจไหมคะสำหรับเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังและเป็นเบาะสีดำตัดสลับกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ และยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะปรับให้ดูนะคะ นี่เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ กลับมาด้านหน้านะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ จอของเขาเป็นจอสัมผัสนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับนี่เลยแผนที่ค่ะ สามารถสัมผัสได้ปกติเลยนะคะ ใต้จอของเขานะคะก็จะเป็นแอร์ค่ะ แอร์ของเขาก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ถือว่าเย็นมากๆเลยนะ ตอนนี้แก้วเปิดแค่ ยี่สิบหก นะ เมื่อกี้เย็นมากนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีปุ่ม power outlet ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเชื่อมต่อกับกล้องหน้าค่ะทุกคน คันนี้มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างปุ่ม power outlet นะคะ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วยค่ะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อกับ micro เอส ดี card ได้ด้วยนะ ด้านล่างค่ะ คอนโซลกลางของเขานะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ ด้านหน้าเกียร์ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังเกียร์คันนี้นะคะ จะมีโหมดให้ สอง โหมดค่ะ Eco Mode และ Power Mode ค่ะ ก็เป็นโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็โหมดเพิ่มพละกำลังในการขับขี่นั่นเองนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีปุ่มระบบป้องกันการลื่นไถลค่ะ และอีกหนึ่งปุ่มนะคะ เป็นปุ่มที่เมื่อเราสตาร์ทรถไว้นะคะ และเราจอดรถนานๆเนี่ย รถก็ดับเองอัตโนมัติ และเมื่อเราเหยียบคันเร่งรถก็จะติดเองค่ะ และที่พักแขนของเขานะคะ ก็มีช่องใส่ของค่ะ ถือว่าจุของได้เยอะทีเดียวเลย คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ มี cool box ด้วยนะคะ cool box ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ และที่เปิดปิด cool box ของเขาค่ะ เป็นปั๊มลงไปว่า TRD ด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง TRD นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะยังมีคู่มืออยู่ครบเลยนะคะ คู่มือการใช้งานค่ะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปก็หายห่วงเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้า เดี๋ยวแก้วนะคะ จะพาทุกคนไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าสภาพยังสวยงามแล้วก็ดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหลังค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วกำลังนั่งอยู่บนเบาะแถวที่สามเลยนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยที่แก้วพับเบาะให้ดูตอนแรกก็ตอนนี้แก้วพับลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และเบาะแถวที่สองค่ะ สามารถพับได้ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อีกเยอะเลยนะ ตรงนี้ถ้าใครที่มากันสองคนนะคะ นั่งเฉพาะด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าบรรทุกของได้สบายๆเลยนะคะ แถวที่สามอาจจะกลัวร้อนกันใช่ไหมคะ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเขามีแอร์ราวด้านบนมาให้ค่ะ นี่เลย สองจุดนะคะ และแถวที่สองนะคะ ก็มีแอร์ราวมาให้เช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆ แถมนะคะ แถมยังมีแอร์ให้ปรับเองด้วยนะคะ อยู่ที่ห้องผู้โดยสารแถวที่สองนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายนั่งสบายและด้านหลังก็มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ สำหรับเบาะแถวที่สองนะคะเขายังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันมาให้ก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนั่นเองนะคะ ก็คันนี้เป็นรถครอบครัวก็สามารถรองรับ support นะคะ บ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ คันนี้เอาอยู่เลยค่ะ อีกอย่างนะคะคันนี้นะคะมี Airbag รอบคันเลยนะคะ Airbag เจ็ด จุดด้วยกันนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มาให้นะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยว่าค่อนข้างครบครันแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆค่ะ สำหรับภายในนะคะก็ถือว่าสวยงามมากเลยเนาะเดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้ห้องเครื่องสะอาดอยู่ในสภาพดีขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าค่ะ สำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรค่ะ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ และแน่นอนว่าเครื่องมือยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านค่ะ คันนี้รับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนค่ะ สังเกตดูได้เลยนะคะ ห้องเครื่องยังสวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหารถ Fortuner อยู่เนี่ย คันนี้ถือเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งที่สวยงามมากๆ และเขายังมาพร้อมกับชุดแต่งที่หล่อเหลาเอาการทีเดียวค่ะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บอกเลยว่าเลขไมล์ของเขาเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปขับเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะติดต่อเข้ามาในช่องทางของเรา Facebook LINE หรือว่าเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ